ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ Rajitkaew Vongpivat รายการสิ่งดีๆมีมาเล่า สวัสดีค่ะ เรื่องจากพระไตรปิฎกร่วมสมัยของท่านพระอาจารย์พระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตต์อนุญาตให้แบ่งปันนะคะ ชื่อตอนว่าทำตามหน้าที่ค่ะ มาจากพิมพิสารราชวัตถุ ถ้าบอกว่าหากทุกคนเนี่ยรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตน ทำงานเพื่องาน ความดีเพื่อความดี ก็มีความบริบูรณ์อยู่ในตัวแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคนเราเนี่ยมักจะรอคอยผลตอบแทนนะคะ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพแห่งมคธค่ะ ทรงประชวรเป็นโรคริดสีดวงทวาร เออเหล่า นางสนมก็ขบขันค่ะว่าพระองค์มีฤดู พระอภัยราชกุมารก็เลยสั่งให้หมอชีวกมารักษาจนหาย พระองค์ก็เลยสั่งให้สตรีห้าร้อยนางแต่งเครื่องประดับงดงามนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์งดงาม เฝ้า แล้วก็เอาเครื่องประดับกับเสื้อผ้าเนี่ยถวายหมอชีวก อย่าเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะต้องถวายการรักษาให้พระองค์จนหาย เห็นไหมคะ หมอชีวกทูลตอบ หน้าที่ของแพทย์ก็คือการรักษาโรคให้หาย อันนี้ก็คือเป้าหมายและความสำเร็จอันงดงามนะคะ คือคุณค่าของความเป็นแพทย์ที่สูงส่ง ถ้าบอกว่าแพทย์เนี่ยเป็นเพียงผู้รับจ้างรักษาโรค ก็ไม่ต่างอะไรกับลูกจ้างนายทุนทั่วๆไปหรือเปล่าคะ ถ้าเผื่อชอบก็ไลค์ค่ะ มีอะไรสนทนากันคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์แบ่งปันเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาและพระไตรปิฎกให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ก็ แชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ